กับสบายดียามเช้าทุกคน ที่เห็นขาวๆนี่ลัดเอา อ่า พรแปะใส่สิวเนาะทุกคน เซาสุดท้ายจบด้วยพรซองละสิบบาทเซา เห็นพี่น้องหลายคนก็ตกใจเนาะ เห็นสิวลัดแล้วตกใจหลายหลายแต่เชื่อบ่ว่าลัดแล้วดีใจ ดีใจหยังเนาะทุกคน เพราะว่าปีนี้ก็สิเข้าสิบหกปีแล้วทุกคน ก็เลยสิวขึ้นหลายเป็นเรื่องปกติเนาะ <laughs> สรุปแล้วสิบหกหรือสิบหกแล้วทุกคนหยอกเนาะ <laughs> มันก็ขึ้นอีหลีแหละทุกคนบ่รู้ว่ามันเป็นเพราะหยังเนาะแหน่ทุกคน เห็นพี่น้อง เอฟ ซี ถามว่าสลัดเป็นจั่งใดต้นทุเรียนป๊าดเขียวเหรอเนี่ย มันก็เขียวอยู่แต่บ่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์มันสิรอดมันจักเปอร์เซ็นต์นะย้านว่ามันเขียวแบบนี้ <laughs> เบิ่งไปบัดตาย เดี๋ยว นี่ต้นนี้ก็รอดเนาะทุกคน นี่สิตำให้จักหน่อย เนี่ย ไปเฮ็ดแนวกินแล้วจั่งสิลงดำนาเนาะทุกคน ออกมาฮอดนาแล้ว เตรียมแนวกินไว้ ขึ้นมาแต่ดำนาบ่มีแนวกินนี่ก็โอ้ยบ่ไหวคือกันเนาะทุกคนโอ้ปลารสยังเป็นน้ำแข็งอยู่ ซื้อมาแต่ตลาด แนวกินช่วงนี้ แต่ละช่วงก็ซื้อคือเก่าแล้วทุกคน <laughs> แต่ว่าลัดไปตลาดแล้วซื้อแนวกินมาไว้ เพราะเวลาเราสิเฮ็ดแนวกินมันจั่งบ่ยากเดะ ยามดำนานี่ยากเนาะทุกคน บ่ค่อยมีเวลาปานใด ตื่นก็ตื่นแต่ดึก เรียบร้อย เราหมักเกลือก่อนเนาะทุกคนแล้วก็ปิ้ง แต่กี้น่ะปิ้งปลาเค็งนะพี่น้อง มันไหลลงตารางเถียงจนเบิด <laughs> แบบมันเป็นลื่นๆลื่นๆนี่มันเป็นเมือกมันน่ะ มันสิมี มันสิหม้อนมันไหลลง ไหลลงตารางเถียงแล้วก็ถิ้มเบิดแล้วแหละ อืม ใส่หลายๆอีแม่กับอีพ่อขึ้นมาแล้ว อีแม่กับอีพ่อน่ะลงก่อน แต่ว่าลัดยังบ่ทันได้ลงลัดเฮ็ดแนวกินท่าเพิ่น เย้
ก่อนไปไหนสิ อันนั้นพอหาเอาน้ำมามา
ไปสามปิ้งเนาะทุกคน แต่ว่าปิ้งสองปิ้งก็พอ โอ้ ดำหมดเลย ปิ้งนี่ปิ้งบ่ได้ ปลารสล้วนๆเลย มันสิมีไข่มันเนาะ แต่แซ่บ ให้บ่เอาขึ้นไปส่งเด้อ ที่จริงแล้วมันต้องมีไม้ปิ้งเหล็กเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้เอาออกมา ปิ้งสับกันนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวบัดมันสุกจั่งมาเบิ่งนะทุกคน ปาดสุกแล้วเป็นตากินเนาะทุกคน ที่ โทรศัพท์จับแมงกะเบือ
เดี๋ยวเราก็จับได้
แต่โทรศัพท์เอาแมงกะเบือจับ
ไก่ไก่เลย
อ่ะ
ไป
เอาแมงกะเบือยังบ่ไป มาทุกคนกินข้าวเช้าบ่มีผักเนาะ
อันนี้เปลี่ยน
ตามมาขึ้นมา
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็วแมงกะเบือ
สบายดีตอนเช้า
มาเดี๋ยวทุกคน
อืม
Morning
กินข้าว
เดินเขาจะเบื่อก่อน
หน่อย
อันนี้ก็นั่งเพื่อกันอยู่กับแม่ลูกขยันเขาประจักกันเนาะ
ข้าวเด้อต้น
ใช้ส่วนมาเนี่ย
มาตอนไหนวะ
อืมอ่ะมา
โอ้ไม่ยกก็ถึงผู้ทำนาง
จมหายอยู่มาแล้ว คนโลกาทุกคนเขาจ้างโลกามัดละพันกีบ
ไปติดจักมาหล่น
แต่ว่า
ลั่น
กามนกยาก
ยายามันลกหรือเปล่า
ครับ
ก็เลยให้เขาอัน
ยาทำยา
เป็นวัน จะแปลว่าอยากกินข้าวเช้า
เบิ่งจักสิกินหยัง
เริ่มมองเข้าไปติดจักมา
ให้มันลงก็ลงมา เอามาเลย อากระเฉดมันกินกับน้ำมัน
อืมผักกระเฉดร้อย
พักกะเซพักกะเซโย
ให้ลูกไปเอา
ได้เพลงหนึ่งอะ
เอาขนมมันมาให้มันด้วยขนม
ผักกระเฉดหมดเลยอืม อ่าดูพอ ใจเด้อ
อันละอันนี้กินเอาเอาไปปล่อยนอกมือเอา
เอาปิ่นปังหลังแม่ถอดมาดู
มาเอา
ไปเลย
ครับ
ฮะ เนี่ยก็
เอาไปแล้ว
ขนมผม
เขาเก็บแล้วเขาเอามาเลย
แม่สมน้อยใช่ปะ
แล้วก็เจ๊ดำ เจ๊มุ่นเจ๊ดำ
อืม
เขาเป็นกับเขามีเขาเจียมุม แล้วก็เขาเจียดำ
เตี๋ยวแดง
ตลก
เตี๋ยวขาว
แล้วนี่เขามี
อืม
ปิ้งไก่
ก็ปิ้งไก่ มื้อนี้เด้
ปิ้งปิ้งไก่กับตำตำ กับตำมักแตง
ตำมักแตงมื้อนี้เด้บ่มีแนวกินบ่
อืมกับไข่
มื้อนี้มีอยู่
มื้อนี้ก็
มื้อนี้กินข้าวกับหยัง
มีอยู่แต่บ่ได้กิน เขามีกินอยู่แต่บ่ได้กินแต่แต่อันไปอิน ให้ให้มาเอาอัน
ปลา
อืม
มามาจากเทื่อละหมอปลานี่
เชื่อที่
เทื่อที่สอง
แล้วนะเฮามาเฮามาบ่มีคนอยู่ที่ บ่มีคนอยู่เถียง
มาแล้วเทื่อหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็กลับเมื่ออีก
เลย อืม
เออ
เออมีมาก็มาอีก
เห็นเอมีมาแล้วมานำ โอ้เอาตัวใดก่อน
หึ
เอาตัวใด
โต
ตัวใด
ดน นี่
โอ้ ตัวใดวะ จับจับปากถุงให้มันอาดด้วยนี่จับนั่นนี่
นี่
เออเดี๋ยวสิตักใส่ให้ เขาอยู่บ่ว่ามันสิบ่ลงตารางบ่ โอ้เก่งอยู่เด่น อ่ะเดี๋ยวให้สามตัวแล้วตัวหนึ่งมันตาย เอาเอาปากออกกว้างๆดู จับบ่จับนั่นจับหูมันนั่นเออเซ็ตๆมันบ่ลง <laughs> มันบ่ปากบ่อ่ะเซ็ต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 เดี๋ยวมันลงตาราง จับจะเอาจนได้เก่งดีเลยผูกปลาดุกอืมจับจนได้เอ้ยเก่งมาก่อนยังบ่เก่งอยู่นี่ไปเอามาเฮ็ดหยังกินบัดนี้เอามาเฮ็ดหยังกินอะพอปิ้งอยู่บ่สองตัวนี่ไปละมาเอาปลาสองเถื่อทุกคน มาเอาเถื่อที่หนึ่งนะบ่เห็นคนอยู่มาเถื่อที่สองบอกว่าไปแอร์มาเอาปลาไปปิ้งกินบ่มีแนวกิน <laughs> ยามไร่ยามนาจั่งซี้ล่ะพี่น้องสิอึดแนวกินนะเราไปซื้อปลาดุกมาเมื่อวานนี้โลละแปดสิบพันโอ้แพงเติบอยู่เดะซื้อมาครึ่งกิโลก็ได้หลายเติบอยู่เอามาไว้ป่นกินเป็นปลาดุกนาเนาะบ่แม่นปลาดุกเลี้ยงก็เลยแพงแหน่จักหน่อยอืมกะให้นี่ลกลกง่ายกว่าเมื่อวานนะทุกคนเพิ่นบอกว่าสิเอาจักร้อย <laughs> มันลกง่ายแฮงดึงพรวดๆพรวดๆเนี่ยเมียจนมัดนำบ่ทัน
เอาไปตาก็ได้
ที่จริงแล้ว เอาเป็นตาเบิดนี้ก็ได้แล้ววะ
บ่ย คันบ่เมื่อย
กันบ่เมื่อยตอนนี้กำลังมีหิตเอ้ยมีหิต <laughs> มีฤทธิ์มีแรงมีเรี่ยวมีแรง
มันมันแดดๆก็ห่วย
มื้อนี้เนี่ยแดดเด้น้ำแช่นะจักอยู่ไสน้ำแช่
แนว สิบโมงครึ่งมันก็ฮอดยาม
อันนี้จักแม่นข้าวหยังบ่จัก
ก็เตรียมมุม
ก็มันสิลกง่ายนะห้องแนวตอนหว่านน่ะบ่ได้ทับไว้แล้วต้นนั้นน่ะทับมันหากมันก็แน่นน่ะเนาะ
เออมันบ้านมีน้ำบ่นี่นะ
ตัวนี้น่ะบ้านมีน้ำตัวนี้นะ
นั่นแหละมันจะโลง่ายนะดินทรายมันมาเม็ดมันอยู่เทิง
กินข้าวแล้วแล้วลงดำนาไปทุกคนอันนี้สิเป็นฝั่งนาเฮาเนาะก็สิมีน้ำน้อยๆนึงคันฝนบ่ตกมาอีกมื้อนี้ก็สิแห้งเนาะแต่ว่าแบบนี้น่ะดีแล้วทุกคนน้ำขังแบบนี้น่ะน้ำบ่แข็งมันสิอ่อนเมื่อวานนี้นะดำน่ะอ่อนนะบ่แข็งคือปีกายนี่มีน้ำอยู่เนาะเขาเจ้าโลกาได้หลายถ้าแม่นจ้างคนนี่ก็ก็คือสิคักเนาะทุกคนแต่ว่าจ้างคนดำนาน่ะสมมุติว่าเฮานะคือรัฐนี่นะรัฐก็บ่ได้มีเงินเนาะทุกคนก็บ่ได้แม่นว่าคนรวยแล้วก็บ่ได้แม่นคนมีเงินจ้างวันละสองร้อยนะคือแบบวันละสองร้อยนะคือแบบธรรมดาเนาะเขาก็บ่อยากมาแต่เขาจ้างนะวันวันละสองร้อยห้าสิบบางคนน่ะจ้างวันละสามร้อยมาที่นี่เขาก็ไปบ่อนมันแพงเนาะเอาง่ายๆคือแบบเขาญาติคนงานกันนะนะ บ่แม่นว่าจ้างแล้วเขาเจ้าสิมาโลดเดะมันก็ยาก อันนี้คืออย่างเห็นที่เขาเจ้าลกกานะ มัดละพันกีบเนาะ คันมัดลกกาเขาอยากลกมันลกง่ายเขาว่า แต่ดำนานี่แบบเพิ่นมื้อวันละสองร้อยคืออย่างลกกาน่ะมัดละพันกีบ <coughs> โอ๊ย คือเมื่อยวะ คืออย่างลกกานี่มัดละพันกีบร้อยมัดก็แสนหนึ่งแล้วเนาะทุกคน แต่ว่าเขาเจ้าลกได้สองร้อยก็ได้สองแสนมันคุ้มค่ากว่านะมาลกเอาลกเอาลกเอาโลด ผัวเราลกอะลกไวดีเด่นน้ำแม่นาเราน่ะหลายอยู่ ส่วนดำนาก็สิได้หลายเติบแล้วเนาะทุกคน ดำได้สามมื้อมื้อนี้มื้อที่สี่ แต่ว่ามื้อนี้ลัดลงสวย ลัดเฮ็ดแนวกิน ว้าย หน้าดำเบิด มาฮอดดำนาหาฮอดบ่อนดำนาแล้วเนาะทุกคน หลายคนก็ถามเข้ามาว่าสาวลัดดำได้เท่าใดแล้วดำได้จักไร่ดำได้จัก ไร่ดำได้เท่าใดแล้วเนาะทุกคนเพราะภาษาไทยน่ะเอิ้นไร่ภาษาลาวเอิ้นไร่ไร่กับไร่ต่างกันนะพี่น้องไร่คือแบบเป็นเป็นร่อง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 นี่บ้านลัดเอิ้นไร่แต่ว่าไร่เนี่ยภาษาลาวเอิ้นเฮกตาร์นะทุกคนต้องเข้าใจแนวนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวสิสื่อสารกันบ่เข้าใจ อันนี้เป็น <coughs> บ่อนที่เราดำแล้วนะทุกคนแล้วก็ยับลงไป ตัวนี้ ดำทั้งลุ่มก่อนเพราะว่าน้ำทั้งเทิงมีแล้วก็เลยเบ่งน้ำทั้งเทิงลงลุ่มเนาะทุกคนก็เลยแบบทั้งลุ่มแล้วก่อนทั้งเทิงยังบ่ทันแล้วเด้ไร่นี้ ไร่นี้เป็นไร่ที่ว่าแข็งเนาะทุกคนแล้วก็ไร่ต้นกุกๆหน่อยก็แข็ง แต่ว่าปีนี้บ่แข็งปานใดเพราะว่าน้ำมันบ่ขังเนาะน้ำบ่หลายปานใดมันก็เลยบ่แข็ง แบบฝนตกมาน่ะน้ำมันบ่บ่ท่วมไร่นาเด้มันบ่ขังแบบพอดีแบบบวบๆบวบๆนะมันก็เลยแบบเฮ็ดให้ดินบ่แข็งปานใดอันนี้เป็นไร่ที่เราดำมื้อแรกตัวก่อนน่ะดำตอนที่ว่ามันแล้งเนาะทุกคนก็สีเขียวแล้วเนาะ ยังอยู่จักมื้อจั่งสิแล้วสาวลัดโอ้พี่น้องประมาณสิบมื้อพู้นเด้อจั่งสิแล้วนี่ ถ้ามีผู้ใดมาดำซอยก็คือสิไวอยู่เนาะแต่ เนี่ยพี่น้อง เวลาเราดำเราสิเอามัดก้า เลี่ยออกเนาะนี่เนาะแล้วเฮ็ดให้มันพอดีกับกำมือเรานี่แล้วเราก็ดึงเอาได้เนาะแต่ถ้าเรามัดเราอุ้มแล้วเราเฮ็ดจั่งซี้เราดึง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 มันสิแบบเสาะกันหั้นนะมันสิดำช้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเฮ็ดได้ก็เมื่อยคือเก่าเนาะดำนา <laughs> มาดำนาซอยกันนะพี่น้อง เรื่องแนวกินน่ะบ่มีปัญหาเนาะทุกคนปัญหาคือไผสิมาแค่นั้นเอง ยามดำนานี่บ่ค่อยมีเวลาให้ตัวเองปานใดเนาะพี่น้องหน้าก็สิเป็นสิวหลายหลายเห็นพี่น้อง เอฟ ซี ถามมา บ่มีเวลาเลยพี่น้อง ตื่นมาก็แบบตื่นตั้งแต่ตีห้า มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้วก็ลงมายามนี้แฮ่งตะเว็นมันขึ้นไว คือว่า ยังเช้าๆนี่ตะเว็นก็ขึ้นแล้ว หกโมงเช้าตะเว็นขึ้นสูงแล้ว แต่ว่ายามมื้อแลงนี่นานค่ำ นานค่ำนำตะเว็นเดะตะเว็นนานตกดิน ตอนนี้ยังบ่ทันมีไผลงมาเนาะเพราะว่าเสาแปรแล้วเมื่อเอาน้ำบ่ก็ยังกินข้าวอีพ่อก็อีแม่เอางัวออกอู เราก็เลยมาดำผู้เดียวเนาะทุกคน ดู แล้วไปแล้วให้หนึ่งทุกคน ป๊าดมื้อนี้ก็แม่นตายเฮ็ดให้ แนมหาคันจนบ่เห็นเลย ป๊าดพี่น้องเฮาขึ้นแต่ดำนาแหละฝนน่ะสิมาจักจักมันสิตกหรือบ่ ประมาณ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือสิตกอยู่เขาว่ามันมาทางเขมราฐเอ้ยบ่แม่นเขมราฐทางอำนาจเจริญแต่ว่าอันนี้น่าสิตกในบ้านเฮาเนาะ แต่บ่แน่ใจกันปะไปกินข้าวทุกคน เที่ยงแล้วตอนนี้ก็ เอ้ยวันเที่ยงสิบเอ็ดโมง ขึ้นมาเที่ยงแล้วตกอีหลีพี่น้องตกแฮง ดีใจเด้เพราะว่าน้ำมันใกล้สิเบิดแล้ว ตอนแรกคิดว่าดำไปสองไร่แล้วก็พอบัดทีนี้มันตกลงมาแฮง เมฆปกคลุมเลย เอ้ย อ้าวฝนตกแฮง มาทางพุ่นเอาบ่ ถ้ามันตกบ่แห้งนี่แห้งลกยากเลยกะ อันนี้เป็นแนวกินค่ะเราทุกคนอีแม่เราค้างไปจนใหม่ <laughs> ไก่ตัวบ่ใหญ่ไปมันมีสองตัวนะตัวหนึ่งอยู่บ้านให้สแปรลงมาพอเราเอาออกมา เอาไปย่างไฟมันจนใหม่เบิด <laughs> ย่านบ่ทันกินบ่ได้แห่งไก่ใหม่อ๋อฝนตกแห้งอีหลี อันนั้นมันครึ้มมาทั่วเบิดเลย ใส่ลงไปเลยทุกคน
อืมแต่ว่าสวย
หลังจากที่กินต้มไก่แล้วนะบ่ได้ถ่ายตอนกินต้มไก่ทุกคน สูบน้ำจากห้องขึ้นไปใส่ตะกร้า จ้ะ ปิดไว้ดู ยังเครื่องปิดคือโหลแท้
ฮะ
เครื่องปิดคือโหลแท้เริ่มเป็นอันนี้แล้ว
เอาต้นเอาไปใส่ไปแล้วแล้วจะไม่เห็นอะไรหลุดออก
แล้วเราถามว่าคือไปนอนอยู่เที่ยงพุ่นเพิ่นผัดมา
สบายดีทุกคน
บ่สบายมันได้เลยเฮาน่ะดำนา
ตัว ก็จุดต้นเพื่อน
ฮะ
เพื่อนก็ถือว่า
พอเรามันไกลมันดู
อืมหน่อไม้นะคะคันอยากกินแกงหน่อไม้นะเบิ่งแหน่
ทำไมเป็นของแกง
โอ้แกงบ่
พายนี่พ่อ
พอหั้นแหล้วมันบ่อึดหน่อไม้นะ
โดยโดยโดย
แล้วแล้วดำนานะ
ยัง
หน้าดำหน้าแดงเบิดเฮาก็ทุกคนดำยามดำนาเนาะค่ะเนาะเมื่อย ไปไปเบิ่งท่อน่ะบอกก็ว่าร้อยเมตรผู้ใด
ให้บอกว่าอีก
อึ๊บ <laughs> อ๋อเนี่ยพี่น้องโซลาร์เซลล์เฮา <laughs> โซลาร์บ่เซลล์แล้วนะ เป็นลูกชาวนาก็แบบนี้พี่น้อง ขึ้นแต่ดำนาแล้วก็นึ่งข้าว ค่ำยังก็ไม่เอายัง คุ <laughs> โยนให้เลย คือแบบปกติเวลานึ่งข้าวเราก็สิประมาณห้าโมงแลงแต่ว่าตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งแล้ว นึ่งข้าวแลงแต่ว่าเราบ่ได้กินดอกอู้เหี้ย <laughs> เราบ่ได้กินดอกเรากินข้าวเย็นเอาเราแบบเมื่อค่ำอีแม่กับอีพ่อเลานอนอยู่นาแต่ว่าเรานอนอยู่บ้านนะ เพราะว่า คือแบบบางทีเราก็ตัดคลิปแล้วเราก็มาตัดอยู่บ้านเราตัดแบบตอนเมื่อค่ำๆก็ตัดเลยนั่นแหละล่ะถึงลงคลิปดึกเนาะทุกคนเพราะว่าเพื่อสิเมื่อฮอดก็เพื่อสิตัดคลิปหยังก็ ดึกแหละ เราดำนาเดะแต่บ่ได้ดำนาก็ลงดึกเพราะว่า บางมื้อก็ ลงดึกบางมื้อก็ไฟดับแหน่นี่ก็ฟ้าร้องปึ้งๆปึ้งๆอยู่มื้อแลงมาเจ้าว่าฝนสิตกแรงแต่ถ้าตกแรงนั่นคือแบบสิดำจนแล้วเลยนะมันมีน้ำเดะ แต่สภาพก็สิกระเซอะกระเซิงแหน่เนาะทุกคนนี่ คลิปดำนาล่ะก็บ่ได้ถ่ายปานใดเนาะทุกคนเพราะว่าถ้าถ่ายหลายก็ย้านพี่น้องเบื่อเนาะ <laughs> เพราะว่าเราต้องดำนาอีกประมาณสิบกว่ามื้อพู้นจั่งสิแล้วเนาะบางทีก็บ่ฮอดสิบกว่ามื้อประมาณสิบมื้อนี่เนาะแบบว่าเราดำไวเดะสังเกตนิ้วมือลัด ดำเบิดแล้วทุกคน อากาศนี่ก็ร้อนร้อนอบอ้าวก็ใส่เสื้อชุดเดียวตลอดเนาะพี่น้องแหละผลตามมาทีหลังคือแบบมันสิคันกับโตมันสิเป็นผดผื่นแบบมันผดคันนะ เซาแปนี่แพ้เกาจนนอนบ่หลับเนาะทุกคนเนาะมันสิมีข้อเสียหลายอย่างอยู่เนาะแต่ว่าชีวิตลูกชาวนาพี่น้องเราก็เป็นแบบนี้ทุกปีนะพอเราดำนาแล้วมันก็เซาเนาะถ้าผู้ใดบ่เคยเฮ็ดนี่เฮ็ดบ่ได้เนาะทุกคนนาน่ะมันเมื่อยแล้วแบบเรายืนอยู่ในแดดนี่ใช้เวลาดำนาในแดดนี่นะแล้วแต่ถ้าแดดแต่เช้าน่ะคือจนเที่ยงจั่งได้ขึ้น ถ้าตอนเที่ยงแล้วขึ้นแล้วแล้วก็ดำจนฮอดอ่า ลงขึ้นเที่ยงแล้วก็พักผ่อนเนาะพักผ่อนเอาแม่แล้วก็ประมาณบ่ายสองโมงก็ลงอีกทุกคน และจนฮอดประมาณนี้แหละนี่หกโมงแลงเนี่ยแล้วก็ขึ้นเอาแม่ให้แม่เอาถุงยางไปเผาเบิด <laughs> แต่สำหรับคลิปนี้แหละก็สิขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคน คลิปอ่าช่วงนี้ก็สิอยู่แต่ไร่แต่นาเนาะพี่น้องเพราะว่ายามเราดำนาเนาะยามดำนานี่อาจสิแบบเมื่อยเนาะทุกคนแล้วก็เสื้อผ้าเปียกแบบจักสารพัดเนาะแต่ยามเกี่ยวข้าวนี่สบายเนาะเพราะว่าบ่ได้ลุยขี้ตมบ่ได้ลกกามีแต่เกี่ยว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 แล้วก็มัดมัดแล้วก็มีรถมาสีเนาะอันนั้นสบายกว่าเนาะขึ้นชื่อว่าเกี่ยวมันก็แล้วง่ายเนาะเพราะว่าคำว่าเกี่ยวคือแบบตามนำหน้าคือเก็บเกี่ยวเนาะคนมันก็แล้วเบิดเนาะแต่ว่าดำนี่แบบ เจ็บหัวมือตอนนี้ก็ยังเจ็บถ้าแบบนอนทับหน่อยหนึ่งเนี่ยแบบจนน้ำตาไหลเนาะคนไปแล้วเนาะลาไปอีหลีขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมขอมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนไปแล้วเนาะบ๊ายบาย